เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เพื่อน
ไป
ยิ้มรอเร็ว
สิเอา สิเอาไฟเบอร์
ระวังหัวเด้อ
เอาเนี่ย ลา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 หล่อมากเลยครับเหรอ มันหัวมันจะโปกนะคะผม
หัวเด้อ
หัวโปกแท้ๆโปกแท้ๆโปกแท้ๆลุกขึ้นยืน
เว้ย
ไม่เอา นี่นี่นี่อันนี้ก็เล่นได้นี่นี่ นี่อันนี้ก็เล่นได้จะเอาไหม ฮะนี่ อันนี้เล่นได้ ใช่ ลาลาลาตึงตึงตึงลาลาลาตึงตึงตึง ไม่มีตะกร้าหรอยังไม่ขึ้นกราฟ ฮัลโหลยังไม่ขึ้นตะกร้ากราฟพี่พี่ฮัลโหลเพิ่งขึ้นไลฟ์กราฟฮัลโหลเลยยังไม่ได้ขึ้นตะกร้ากราฟ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยครับผม ช่วยด้วยครับเด็กจะเดิน
นาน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 
มันเป็นจังไดมันบ่รู้เรื่องรู้แล้วอีหยังเนาะว่ามันสิเก็บเสียงน่ะ หืม
เพื่อน
หืม
เอาศอกขึ้นมา
กาโลนะครับกาโลตัดผมนะครับผมกาโลแถข้างเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะขึ้นยาวยาวยาวลงมาตรงนี้ข้างมันก็จะแถตรงนี้เข้าใจไหม ยิ้มรอหน่อยครับ ยิ้มรอหน่อยเร็วยิ้มรอ
อืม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 
เก่งมากครับไม่ร้องเลยใช่ทุกคน
ดีเลย
ไม่ร้องเลยค่ะ ไม่ร้องเลยช่วยลดพุงไหมช่วยครับตัวนี้ตัวนี้จะช่วยเรื่องการขับถ่ายเป็นหลักเลยค่ะ ก็ใครที่สามวันเจ็ดวันไม่ถ่ายนะคะตัวนี้จะเอาออกหมดเลยแล้วก็จะรู้สึกแบบสบายตัวตั้งแต่ตั้งแต่ซองแรกอะทุกคนอันเนี้ยคือมันไม่ปวดบิดไม่จูดด้วยนะคะเนี่ย มันไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันด้วยมันกินดีมากครับผมใครเจอไฟเบอร์ตัวไหนมาที่แบบว่าท้องเสียทรมานอะคือต้องลองไฟเบอร์หนู ต้องลองไฟเบอร์หนูเพราะตอนนี้ไฟเบอร์หนูขายดีมาก ไฟเบอร์แม่ขายดีมากเลยไม่ถ่ายเหลวค่ะถ่ายนิ่มถ่ายฟูค่ะไม่ใช่ feel ท้องเสียนะคะ ไม่ใช่ feel ท้องเสีย ขายดีมากเลยครับรีวิวก็เยอะนะครับ รีวิวก็เยอะนะครับ ถ้าใครที่ทานแล้วถ่ายเป็นน้ำอ่ะทุกคนต้องลองครึ่งซองก่อนแสดงว่าเป็นคนธาตุเบานะคะแต่ส่วนใหญ่เลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคนคือถ่ายนิ่มถ่ายฟูนะคะในใครที่เคยกินแล้วขอรีวิวหน่อยเร็วใครเคยกินแล้วขอรีวิวหน่อยครับอ๋อ ว่าไง พ่อไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้หัวแม่ มีใครเคยกินไฟเบอร์ธัญญาแล้วขอรีวิวหน่อยครับผมเร็วเร็ว แม่ขอรีวิวหน่อย เดี๋ยว แม่ขอรีวิวหน่อยบอกพี่ๆใครเคยกินไฟเบอร์แม่ย่าแล้วฮัลโหลขอรีวิวหน่อยครับ สมมุติทานหมดหนึ่งห่อแล้วถ้าไม่ทานต่อลำไส้จะดีขึ้นไหมคะหรือกลับไปท้องอืดเหมือนเดิมเออมันจะดีขึ้นค่ะคุณพี่จากที่เราแบบสามวันไม่ถ่ายเราก็จะถ่ายแบบดีขึ้นถ่ายทุกวันถ่ายวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกๆอ่ะแนะนำให้กินแบบว่าทุกวันก่อนนะคะเพื่อปรับสมดุล
ฮัลโหล เด็ก
เออโอ้ยเนาะ
ย่าระวังเด้อ
แม่จับไว้อยู่
ก้มดีขึ้นอย่างนี้
พูนพูน
ต้องเอานางเก้าอี้อยู่ข้างหลังน่ะถือเครื่องอยู่
ถือ ถือ
แล้วอยู่
พูน
ถือ
นี่นั่นไป
รสชาติอร่อยเหมือนน้ำผลไม้ไม่ปวดบิดถ่ายโล่งมากค่ะรสชาติอร่อยทานง่ายถ่ายโล่งสบายตัวเบาตัวมากขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กๆไม่อยู่เฉยๆแล้วช่วยด้วย สองเดือนพี่กินของน้องย่าจากห้าสี่ตอนนี้จริงปะคะเห็นไหมกินทุกวันกินทุกวันมันจะช่วยเรื่องแบบการขับถ่ายระบบขับถ่ายเราจะดีขึ้นแล้วเรากินอะไรเราได้เอาออกในทุกวันมันไม่เกิดการสะสมซ้ำค่ะคุณพี่มันก็จะช่วยนะคะ มันก็จะช่วยได้แบบลดเลยนะ แต่ตอนนี้
<laughs> อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้ มีใครอยากได้โปรโมชั่นไหมโปรสำหรับคนอยากลองงี้ ถ้าวันเว้นวันมันจะทำให้เราดื้อไหมคะหนูกินทุกวันเลยนะพี่ๆวันไหนหนูไม่กินหนูก็ถ่ายปกติ วันไหนหนูไม่กินหนูก็ถ่ายปกตินะคะ รอค่ะกินแล้วสามห่อดีมากออกหมดจริง ลูกจะไปไหน หืแม่แม่แม่เอามาเอานั่งนี่นะ บออยู่แล้ว บออยู่แล้ว
อันนี้นั่งแต่แต่มันอยู่จังเสียบ่ได้เนี่ย
บอก
เขาเขาผู้ใหญ่
ฉันต้องเอาเก้าอี้อันนั้นบอกเก้าอี้ดู
แม่น เก้าอี้โดดได้
เออ
อันนี้เขา
เออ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 ช่วยด้วย
ผู้ใหญ่